พลิกกลับมาชนะน็อกอ่ะไอ้ตัวนี้อ่ะต่อยไอ้ตัวนึง
ครับ เนี่ยไปไง
ต่อยไอ้นี่ป่ะตอนนั้นอ่ะ
ครับ
ตอนแล้ววันเนี้ย
ผมเลยคิดว่าต้อง
ระดับเซียนเลย
ตอนแรกตอนแรกเราโดนในเนี่ยจังหวะเขาลากไปลากมาดูเหมือนจะโอเลย
ไอ้โฟมเคยต่อยไอ้นี่
แต่พอปรับแผนออกแข้งปั๊บเกิดอะไรขึ้น
เคยต่อยกันป่ะที่ที่ได้ไอโฟนน่ะนะ
เกิดอะไรโมโหหรือยังไง
ครับครับ
พลิกโมโหว่า
พริกครับ
เปลี่ยนแผนออกแข้งเลย
ไอโฟชนะอะดิ
พอออกแข้งแล้วดูดีใช่ไหมตอนที่บอกว่าอัดฉีดสองแสนเจ็ดตะโกนบอกรู้สึกยังไงบ้าง
อัดฉีดแสนเจ็ดครับ
ตอนนั้นยังไม่ชนะนะเขาบอกอัดฉีดไม่แล้ว
วันนี้ไม่เคยจับเงินเลยครั้งแรกในชีวิตผมก็ไม่เคยจับเงินแสน
ได้ไหมตอนนั้น
เคยจับแต่เงินหมื่น
จับแต่เงินร้อย
ได้เลย
ไม่เคยจับแต่เงินแสนทีนะเขาให้ไปกดตังค์อะสมัยก่อนซีโมให้ไปกดตังค์
อาตะครัวเอรับไปนะหกพันเจ็ด
รับมันไหม
หกหกพันหก
ดีใจด้วยดีใจด้วยเดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดีๆเอาลุง
นายเชื่อเชื่อเซียนโหน่งไหม
พี่ขอรูปนิ่งรูปหนึ่ง